คือจะบอกว่าสิ่งที่พอเวลาทุกครั้งอะที่มีการแข่งขันของ Golden State Warriors ค่ะสิ่งที่สื่อแล้วก็แฟนๆ
อืม
จับตามองเนี่ยคือที่เท้าของ Steph เลยนะ
ถูกต้อง
ว่าวันนี้จะเปิดตัวด้วยรองเท้าอะไรบ้างค่ะ แฟนๆ มีแอบแซวค่ะมิเน่แอบคอมเมนต์มาแซวว่า สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ทำไมรองเท้าเยอะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ด สเตฟคงกดมาว่าเยอะเลยเยอะจริงๆอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนได้ไม่ตกกันมิเน่ก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด สิบ คู่นะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราสองคนจะมาสรุปให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันค่ะ แต่ก่อนอื่นไปติดตามข่าวข่าวรอบนี้กันก่อนค่ะมิเน่กับการประกาศผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ ห้า ค่ะ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เราเข้าสู่สัปดาห์ที่ หก แล้วนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ ห้า ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นไปตามคาดผู้เล่นยอดเยี่ยมฝั่งตะวันออกล่าสุดก็คือโดโนแวนมิเชลครับเขานำทีมคลิฟแลนด์คาเวเลียสชนะ สาม แพ้ หนึ่ง ทำระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มทุกเกมที่พาทีมคว้าชัยชนะในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของตัวเขานะครับที่สามารถคว้ารางวัลนี้ได้และในภาพรวมทั้งหมดตลอดชีวิตการเล่นสามารถคว้ารางวัลนี้ได้ เก้า ครั้งแล้วทั้งฝั่งตะวันตกก็เป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นคือเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ที่นำทีม โอ เค ซี Thunder ชนะ สี่ เกมรวดนะครับด้วยฟอร์มที่สุดยอดเหลือเกินณเวลานี้เขาทำระดับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้มนะครับเป็นเกมที่ เก้าสิบ ติดต่อกันต่อการอีกเพียงแค่ สอง เกมจะเทียบเท่ากับวิลเชมเบอร์เลนในอันดับ สอง ตลอดกาลของ เอ็น บี เอ นะครับนี่ถือว่าเป็นการคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ครั้งที่ สอง ของตัวเขาและในภาพรวมทั้งหมดนี่ถือว่าเป็นครั้งที่ ห้า ในชีวิตก็ถือว่าเหมาะสมทุกประการจริงๆครับ
สองคนที่สุดยอดเลยจริงๆนะคะเอมิเน่แต่ละ play ที่พวกเราดูแต่ละเกมเนี่ยค่ะมีแต่ play เด็ดๆให้กับแฟนๆอย่างพวกเราได้ตะลึงอึ้งกันตลอดเลยนะคะ
ใช่
ทีนี้เราเข้าสู่เกมกันค่ะเพื่อนๆเริ่มมาที่คู่แรกเลยนะคะ เป็นเกมที่เราทั้งสองคนบรรยายไทยใน เอ ไอ เอส Play ค่ะ Houston Rockets เดินทางไปเยือน Phoenix Suns นะคะนี่ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกค่ะ หลังจากที่มีการเทรดแบบว่า mega trade ตัว เค ดี เลยนะคะ
อย่างที่เอมิตูนพูดนะครับนี่ถือเป็นการเจอกันครั้งแรกจาก สี่ ครั้งที่ทั้งสองทีมจะต้องเจอกันในฤดูกาลนี้ในเกมวันนี้ถือว่าน่าเสียดายอยู่เรื่องเดียวครับนั่นคือเควินดูแรนต์เขาลาทีมด้วยเหตุผลส่วนตัวนะครับตามข่าวคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยพลาดการรับชมการกลับมาเยือนทีมเก่าเกมแรกของเควินดูแรนต์นะครับตั้งแต่ที่เทรดไปอยากจะรู้เหลือเกินว่าแฟนๆในสนาม Phoenix Suns จะมีปฏิกิริยายังไงกับเควินดูแรนต์ก็เลยทำให้ในวันนี้นะครับโค้ชอย่างอิเมอุโดกาก็ใช้จอชโอโกกีกับริชเชฟเพิร์ดขึ้นมาเป็นตัวจริงแทนช่วง quarter แรกทั้งสองทีมยังคงต่อสู้ได้อย่างทรงๆเลยนะครับแม้ว่าในเกมวันนี้จะเป็นการแข่งขันแบบสองวันติดของ Phoenix Suns ก็ตามทาง Phoenix Suns ได้เกมบุกที่ดีของดิลอนบรูคนะครับรวมไปถึงเดวินบุ๊กเกอร์ดิลอนบรูคในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่ Phoenix Suns เอาตัวมาแล้วทำประโยชน์กับทีมได้ดีมากๆนะครับ
จริงค่ะ
ดิลอนบรูคมีทั้งเกมบุกแล้วก็มีทั้งเกมรับในการเล่นเกมบุกตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่กับ Phoenix Suns เขามีโอกาสในการยิงเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยโค้ชอย่างจอร์แดนออสเนี่ยให้โอกาสในการเล่นเกมบุกเขาตามปกติแล้วเรามักจะเห็นเขายิง สาม คะแนนซะส่วนมากแต่ในตอนนี้เนี่ยมีทั้งการโพสต์วงในมีทั้งการยิงระยะกลางมีทั้งการ
ค่ะ
fadeaway นะครับในช่วงครึ่งแรกได้ดิลอนบรูคเนี่ยแหละครับรวมไปถึงคอลลินกิลเลสพีนะครับคนละ สิบสาม แต้มก็เลยทำให้ยังพอเกาะแต้มตามทาง Rockets อยู่ได้แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังครับ Rockets ที่พักมา สอง วันเต็มๆแม้ว่าจะไม่มีเควินดูแรนต์ก็ตามค่อยๆเดินเครื่องไปเรื่อยๆครับพวกเขามีเกมสวนกลับเร็วที่ดีกว่า มีการเจาะแต้มวงในที่ดีกว่า มีการบีบให้ turnover มีการลุยเข้าไปและดีดให้ยิง สาม ต่อเนื่องตลอดทั้งเกมเลยจริงๆ อัลพาเลนเชนกุนในเกมวันนี้ สิบแปด แต้ม ห้า rebound กับ ห้า assist นะครับ ก็ทำแต้มแล้วก็สร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มตามจังหวะของตัวเองแบบทรงๆ
ค่ะ
ชิวๆไม่มีอะไรมากมาย แต่ที่โดดเด่นที่สุดในวันนี้นะครับของ Rockets มีอยู่ สอง คน คนแรกคือเอเมนทอมสันครับวันนี้โดดเด่นทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับวิ่งไม่มีหมดจริงๆนะครับ พยายามปัดพยายามเขี่ยทำแต้มเสร็จรีบวิ่งกวดลงไปเล่นเกมรับ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมาก นี่เป็นฤดูกาลที่ สาม ของตัวเขานะครับ แต่การพัฒนาในก้าวกระโดดจริงๆ วันนี้ทำไป ยี่สิบแปด แต้ม เจ็ด rebound กับ แปด assist นะครับ field goal ดีมากๆครับ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีอยู่จังหวะหนึ่งมีการตัดฟาวล์นะครับ แล้วก็โดนศอกเข้าไปปลายคาง เราก็คิดว่าแย่แล้ว แต่ที่ไหนได้ยังขึ้นมาวิ่งยิงสบายเลยครับ ไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย และอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้วันนี้ก็โดดเด่นเหลือเกินนะครับ นั่นคือแอรอนฮอลิเดย์ในฐานะตัวสำรองตระกูลฮอลิเดย์นี่ดีจริงๆ คนนี้คือน้องเล็กนะครับ
อ่าฮะ
มีจัสตินแล้วก็มีจรูแล้วก็มามีแอรอนฮอลิเดย์ทั้ง
อ่าฮะ
สาม คนถือว่าเป็นนักกีฬาที่เข้ามาเสริมทีมได้อย่างดีมากๆเลย ในเกมวันนี้ตัวของแอรอนฮอลิเดย์เนี่ยยิง สาม ดีมากๆนะครับ ยิงลงไป หก ลูกระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เทียบเท่ากับการยิงสามคะแนนลงมากที่สุดในชีวิตของตัวเขา และยังมีการลุยเข้าไปทำแต้มวันนี้ทำไป ยี่สิบสอง แต้มขโมยอีก สาม ครั้ง เรียกว่าคนเดียวเนี่ยทำแต้มเท่ากับทัพสำรองของ Phoenix Suns ทั้งทีม Phoenix Suns ก็ถือว่าสู้ได้ดีเต็มที่มากๆนะครับ น่าเสียดายอยู่นิดนึงคือเดวินบุ๊กเกอร์วันนี้แต้มอาจจะต่ำไปหน่อย
อืมใช่ค่ะ
เป็นการแข่งแบบ สอง วันติดอาจจะล้าอาจจะเหนื่อยนะครับ ก็เลยทำให้มันหลุดในช่วง quarter ที่ สี่ ครับ เจอทาง Rockets ค่อยๆ กดดันนะครับ เบรกเกมบุกของ Phoenix Suns แล้วก็สวนกลับทำแต้มต่อเนื่องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แต้มมันก็ห่างไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็เข้าป้ายคว้าชัยชนะไปได้นะครับ เอาชนะไป หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ เก้าสิบสอง Rockets ชนะ Phoenix Suns มา ห้า เกมติดแล้วนะครับในช่วง ห้า เกมหลังสุดที่ทั้ง สอง ทีมเจอกัน แล้วก็เป็นชัยชนะเกมที่ สิบเอ็ด จาก สิบสาม เกมหลังสุดของ Rockets ด้วย ในเกมวันนี้เกมรับของพวกเขาดีมากๆนะครับ กดให้ Suns มีเพียงแค่ เก้าสิบสอง แต้ม เก้าสิบสอง แต้มถือว่าเป็นแต้มที่ต่ำที่สุดของ Phoenix Suns ในฤดูกาลจนถึงตอนนี้ครับ
Phoenix Suns ก็ถือว่ายื้อได้ดีแล้วนะคะมิเน่ทั้งๆที่เป็นการแข่งขันแบบ
อืม
สอง วันติดด้วยค่ะ แต่ว่ามันหลุดตอนช่วงท้ายจริง ๆ เลยค่ะ ทีนี้เราขยับไปดูทีมที่ชนะกันรัวๆกันบ้างเลยนะคะ Toronto Raptors ค่ะ รับการมาเยือนของ Cleveland Cavaliers เป็นการแข่งแบบ สอง วันติดของทั้ง สอง ทีมเช่นเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าทาง Raptors ค่ะได้ความร้อนแรงของ Brandon Ingram นะคะ เกมนี้กดไป สิบห้า แต้มจาก สามสิบเจ็ด แต้มของตัวเองในช่วง quarter ที่ สาม ค่ะ สามสิบเจ็ด แต้มถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเขาเองในยูนิฟอร์ม Raptors ตอนนี้เลยนะคะ ทั้งการยิงระยะกลางทั้งการข้ามค่ะ ตอนนี้คือเข้าที่มากๆ ร่วมกับสกอตตี้บาร์นนะคะ วันนี้ทำไป สิบแปด แต้มกับอีก สิบเอ็ด rebound ค่ะ น่ากลัวมากๆเลย ตั้งแต่พวกเขาสามารถขึ้นนำได้ในช่วง quarter ที่ สอง นะคะ ก็นำยาวจนจบเกมเลยค่ะ แม้ว่าผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะคะ อย่างโดโนแวนมิเชลจะพยายามอย่างไรก็ไม่ไหวจริงๆค่ะ เจอ Raptors จัดการแล้วก็เอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบ ต่อ เก้า สิบเก้า เจอกัน สาม ครั้งในฤดูกาลนี้ Raptor กวาดเรียบเลยค่ะ Raptor ชนะ แปด เกมติดแล้ว นี่ก็ถือเป็นม้ามืดอีกทีมหนึ่งได้เลยไหมคะเอมิเน่
จริงครับเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ตอนนี้ top three ของฝั่งตะวันออกเนี่ยเป็นทีมที่เหนือความคาดหมายทั้งสิ้น
จริงๆ
พอพูดถึงชนะรัวๆ เราไปต่อกันอีกทีมหนึ่งดีไหมครับ
ค่ะ
อีกทีมหนึ่งนี่ก็ชนะรัวๆ แบบเกินคาดเหลือเกิน นั่นคือ Detroit Pistons นะครับเดินทางไปเยือน
อ่าฮะ
Indiana Pacers Pistons ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นทีมที่มีเกมที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดมากๆเลย ในการนำชั้นยอดของ cade แคนนิงแฮมวันนี้ทำไป ยี่สิบสี่ แต้มกับ สิบเอ็ด rebound นะครับ ได้เจเรนดูเรนอีก สิบเจ็ด แต้ม สิบสอง rebound เป็น double double ทั้งคู่ และยังได้ผลงานที่ดีของคาริสเลเวิร์ดนะครับ รวมไปถึงเจเดนไอวีที่กลับมาจากการบาดเจ็บนะครับ เป็นเกมที่ สอง ตอนนี้ผลงานก็ค่อยๆ ช่วยทีมได้มากขึ้นเรื่อยๆ ต้องบอกแบบนี้ดีกว่า
อืม
ให้เวลาเจเดนไอวีกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดกลับมาเต็มๆสภาพแบบเต็มร้อยพิสตันน่าจะน่ากลัวมากไปกว่านี้พิสตันเป็นฝ่ายนำมาเรื่อยๆเลยนะครับ ต้น quarter สุดท้ายนะครับ ต้น quarter ที่สี่เนี่ยยังเป็นฝ่ายนำเกือบจะ ยี่สิบ แต้มเพเซอร์สในฐานะรองแชมป์ครับบอกสู้ตายไม่ยอมไว้ลายรองแชมป์หน่อย ไล่บี้มาจนเหลือ สอง แต้มใครจะเชื่อ ตอนแรกคิดว่าพิสตันจะเอาชนะแบบสบายๆนะครับที่ไหนได้ต้องมาเหนื่อยในช่วงท้ายเกม แต่พิสตันที่มาดีขนาดนี้นะครับแล้วมาเจอกับทีมที่เป็นรองอยู่ท้ายตารางแบบนี้ไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอน สุดท้ายก็สามารถรักษาเกมแล้วก็เอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด พิสตันชนะ สิบสาม เกมติดครับ ฟังไม่ผิดนะสิบสามเกมติดครับ
สุดยอดสุดยอดจริงๆค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลย ตอนนี้ถือว่าเป็นทีมที่ชนะติดต่อกันมากที่สุดของลีกณเวลานี้ด้วย ไม่น่าเชื่อนะครับว่าพิสตันจะทำได้ขนาดนี้ ย้อนกลับไปเมื่อ สองฤดูกาล
ค่ะ
ทีมของพวกเขาถือว่าเป็นทีมที่แพ้ติดต่อกันมากที่สุดนะครับ
อืม
ยี่สิบแปด เกมติดต่อกันใครจะเชื่อ ว่าเพียงแค่ สอง ฤดูกาลเท่านั้นมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังอะไรไม่รู้ โหเหลือเชื่อ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยชนะมากกว่าเดิมนะ มากกว่า สาม เท่า ฤดูกาลนี้ตอนนี้เนี่ยชนะ สิบห้า แพ้ สอง เป็นอันดับหนึ่งในฝั่งตะวันออก เหลือเชื่อเหลือเกิน ตอนนี้ชนะ สิบสาม เกมติดเนี่ยเทียบเท่ากับผลงานที่ดีที่สุดชนะติดต่อกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม ย้อนกลับไปในปีฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เก้าสิบ นะครับ อันนั้นก็ทำไว้ได้ สิบสาม เกมติดเช่นเดียวกัน แล้วก็กระโดดมาเป็นปี สองพันสาม ปี สองพันสี่ ครับ ตอนนี้ครับปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก พิสตันสามารถทำได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดชนะได้อีกเกมหนึ่งนะ
ค่ะ
อันนี้จะทำลายสถิติสร้างสถิติใหม่ของประวัติศาสตร์ทีมตัวเองเลย มาดูกันซิว่า cade แคนนิงแฮมกับเหล่าพิสตันชุดนี้จะทำได้หรือเปล่า
ตอนแรกเราบอกว่าไงนะ ฝั่งตะวันออกอะค่ะ น่าจะเป็นนิวยอร์กนิกส์ใช่ไหมคะ กับแคฟค่ะกับคลีฟแลนด์คอเรียสค่ะ
คลีฟแลนด์
ตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่แน่แล้วจริงๆนะ
โอ้ไม่น่าเชื่อ
ดูแล้วมามืดเยอะมากๆเลยค่ะ ทางฝั่งตะวันออก
เอาไปต่อมามืดไปต่อมามืดที่สามต่อ
ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะวันนี้ค่ะ ทางไมอามี่ฮีทรับการมาเยือนของ Dallas Mavericks ค่ะ แล้วก็สำหรับเกมนี้นะคะ พวกเขาได้ Tyler Herro ค่ะ กลับมาจากอาการบาดเจ็บลงสนามเป็นเกมแรกก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลยนะคะ ทำไป ยี่สิบสี่ แต้ม เจ็ด rebound ขโมยไปอีก สาม ครั้งค่ะ ลุยทำแต้มเยอะกว่าที่คิดนะคะ ยิง สาม คะแนนน้อยกว่าที่คาดค่ะสำหรับคนที่กลับมาเกมแรกนะคะ field goal คือเทพมากๆ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำได้ยังไงคะเนี่ย
พูดได้คล้องจองมากๆเลยครับ แอดมินตูน
เป็นกลอนเลยไหม แล้วก็ยังมีคาเรลแวร์อีกนะคะ ที่ทำไปถึง ยี่สิบ แต้ม สิบแปด rebound ค่ะ บล็อกอีก สาม double double แบบแน่น ๆ เลยจริง ๆ ค่ะ เป็นผู้เล่นปี สอง คนแรกของทีมเลยนะคะ ที่ทำตัวเลขผลงานได้ขนาดนี้ฮีทเอาชนะไปได้ ร้อยหก ต่อ ร้อยสอง ค่ะ ถึงแม้ว่าจะทำแต้มต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของตัวเองร่วม ยี่สิบ แต้ม แต่ยังไงวันนี้ก็คว้าชัยชนะไปค่ะ
ขอปิดท้ายกับ Golden State Warrior นะครับ รับการมาเยือนของ
ค่ะ
Utah Jazz เพราะวันนี้เนี่ยเราพากกว่าจะกลับมาถึงบ้านก็ร่วมบ่ายนะครับ ขอวันนี้ทำไป ห้า คู่ วันนี้มี สิบ เกมใช่ไหม ห้า เกมแล้วคนละครึ่ง ที่เหลือเดี๋ยวไปสรุปให้หลังจากจบเกมนะครับ
จัดให้แบบเต็มๆค่ะ
วันนี้เนี่ยพอเริ่มเกมมาเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง เรื่องที่น่าสนใจ
อืม
เรื่องแรกก็คือ Stephen Curry เดินทางมาถึงสนาม Golden State Warrior ปุ๊บเนี่ยพวกเขาเขาก็จับตาดูว่าสเตฟเนี่ยจะใส่รองเท้าอะไร วันนี้เจอกับ Utah Jazz ก็ใส่รองเท้าจอแดน สิบสอง Flu Game ก่อน พอเข้าสู่ช่วงวอร์มเปลี่ยนเป็นจอแดน สิบสี่ Last Shot อีก โอ้โห ไม่พอ พอเริ่มเกมการแข่งขันใส่ Nike Sabrina อีก โอ้โห ตอนนี้นี่สเตฟนี่จัดเต็มจริงๆ
คือจะบอกว่าสิ่งที่พอเวลาทุกครั้งอะที่มีการแข่งขันของ Golden State Warriors ค่ะสิ่งที่สื่อแล้วก็แฟนๆ
อืม
จับตามองเนี่ยคือที่เท้าของสเตฟเลยนะ
ถูกต้อง
ว่าวันนี้จะเปิดตัวด้วยรองเท้าอะไรบ้างค่ะ แฟนๆ มีแอบแซวค่ะมิเน่แอบคอมเมนต์มาแซวว่า สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ทำไมรองเท้าเยอะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ด สเตฟคงกดมาว่าเยอะเลยเยอะจริงๆอะ
และเรื่องที่สองในวันนี้นะครับ ทีมของเขามาใน Steam City Edition ทั้งพื้นและก็ชุดทำการแข่งขัน
สวยมากเลยนะคะ
อันนี้สวยมากๆ ถือว่าเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรตินะครับให้กับทางเมืองโอ๊กแลนด์
อือ
ทีมที่พวกเขาเคยอยู่ร่วม สี่สิบเจ็ด ฤดูกาลตอนนั้นเล่นอยู่ที่
อืม
Oracle Arena นะครับ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ซานฟรานซิสโก สนามเนี่ยเปลี่ยนมาสีนี่สวยโทนนี่เข้ากันไปหมดเลย Golden State Warrior ในวันนี้ไม่มีเดรมอนกรีนนะครับ เนื่องจากมีอาการเจ็บๆที่บริเวณเท้าขวา เช่นเดียวกับโจนาธานคูมิงกาที่ยังคงเจ็บหัวเข่าอยู่ แต่ว่าทางทีมทำ เอ็ม อาร์ ไอ และยังโชคดีที่ไม่มีความเสียหายของเส้นเอ็น เชื่อว่าอีกไม่นานโจนาธานคูมิงกาน่าจะกลับมาได้นะครับ เริ่มเกมมาตอนแรกเนี่ยเชื่อว่าแฟนๆ Golden State Warrior ก็ช็อกเหมือนกัน โอ้โห โดนแจ๊สที่เล่นแบบ สอง วันติดด้วยนะ เพราะว่าเกมก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งโดนทีมเพื่อนรักของ
ค่ะ
Warrior ครับอย่าง Lakers เนี่ยนวดไป วันนี้มาเปิดตัว สิบเอ็ดศูนย์ เลยนำ Golden State Warrior ไปแฟนๆ Warrior ในสนามไม่ถึงกับอึ้ง แต่ว่าพอ Golden State Warrior เริ่มตั้งหลักได้ครับ ค่อยๆ ไล่บี้ขึ้นมาไล่บี้ขึ้นมา แล้วก็มาสามารถแซงได้ พอเข้าสู่ช่วง quarter ที่สองนะครับมีการ
อือฮึ
run ชุดใหญ่ครับ สิบเจ็ดต่อสาม คราวนี้ครองเกมอย่างเบ็ดเสร็จเลย ได้ผลงานของ Stephen Curry เนี่ยนะครับวันนี้ทำไป สามสิบเอ็ด แต้ม สี่ rebound สอง assist นะครับยิง สาม คะแนนไป หก ลูก ถือว่าเป็นนักกีฬาคนเดียวนะที่ยิง สาม คะแนนอย่างน้อย ห้า ลูกมากที่สุดในฤดูกาลยังคงเป็นอันดับหนึ่งในการยิง สาม คะแนนลงของลีกต่อไปครับ ตอนนี้หนีห่างไปเรื่อยๆหนีห่างไปเรื่อยๆเลยจิมมี่บัตเลอร์ในเกมวันนี้โชว์ความครบเครื่องนะครับ สิบแปด แต้ม หก rebound กับ เจ็ด assist ในวันที่ทีมของพวกเขาไม่มีเดรมอนกรีนแบบนี้เนี่ยคนอย่างจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยจะต้องเข้ามาช่วยสร้าง play สร้างเล่นเป็น playmaker นะครับเช่นเดียวกับ จี พี ทู ที่ในเกมวันนี้สตีฟเคอร์ให้มาเป็นตัวจริงนะครับและวันนี้เขาทำไปถึง แปด assist นะครับนี่ถือว่าเป็น assist ที่มากที่สุดในชีวิตของ จี พี ทู ด้วยทัพสำรองวันนี้ได้บัดดี้บัดบัดบัดดี้ฮิลครับโอ้โหวันนี้ยิงสามคะแนนไปสี่ลูกทำไปถึง
บาจี
ยี่สิบ แต้ม สองคนนะครับบัดดี้ฮิลกับ Stephen Curry เนี่ยยิงสามคะแนนรวมกันเกือบจะเท่ากับยูทาห์แจ๊สทั้งทีมสองคนยิงลงไปสิบลูกยูทาห์แจ๊สยิงลงไปสิบเอ็ดลูก
อือฮึ
จุดนี้เนี่ยแหละครับเป็นจุดที่แบบโอ้โหมันเทียบกันไม่ได้จริงๆ แม้ว่ายูทาห์แจ๊สจะได้การทำแต้มที่ดีของคีออนเทจอชต่อเนื่องนะครับ รวมไปถึง rookie อย่างเอสเบลลี่ด้วยแต่ก็ไม่ไหวจริงๆครับ แต้มมันห่างเกินไป บางช่วงเนี่ยทาง Golden State Warriors นำห่างถึง ยี่สิบหก แต้ม สุดท้ายก็เข้าไปคว้าชัยชนะไปได้แบบง่ายๆนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด Warriors เจอกับยูทาห์แจ๊สในบ้านตัวเองนั้น สิบ เกมหลังสุดเนี่ยชนะเรียบ ครั้งสุดท้ายที่ยูทาห์แจ๊สสามารถบุกมาเอาชนะ Golden State Warriors ในบ้านได้ตอนนั้นนานมากๆนะครับมกราคมปี สองพันยี่สิบ
นานจริงๆค่ะ แต่จะว่าไปนะคะมิเน่การแข่งขันใน เอ็น บี เอ แบบนี้ค่ะ พอเวลามีทีมใดทีมหนึ่งนะที่จะต้องแข่งแบบ สอง วันติดตูนเห็นใจเลยจริงๆนะ
จริง
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ที่จะเล่นเกมใน
อืม
เอ็น บี เอ ที่มันหนักเหลือเกินแน่นเหลือเกินนะคะมิเน่ติดต่อกัน
เหมือนซันน่ะ
สอง วันแบบนี้ใช่ค่ะ
ซันเจอกับร็อกเก็ตเนี่ยแค่สองวัน
ก็ลำบากค่ะ สอง วันติดแบบนั้นนะคะ เราคิดดูค่ะ ต่อให้เรามีทัพสำรองที่ดีแค่ไหน สามารถทดแทนกันได้มากแค่ไหนตูนว่ามันก็เหนื่อยอยู่ดีอ่ะ
เหนื่อย
บัดดี้ฮิลเกมนี้นะคะ มีผลกับทีมมากๆ ก็ขอให้บะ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 บัดดี้ฮิลมีผลงานดีแบบนี้ไปตลอดนะคะ และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ค่ะ นิวยอร์กนิกส์บุกไปจัดการทีมร่วมเมืองอย่างบรุกลินเนตส์ตามคาด เอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบสามต่อหนึ่งร้อย ได้คาร์ลแอนโทนีทาวกดไป สามสิบเจ็ด แต้ม สิบสอง rebound สาม แอสซิสต์ด้วยการยิงระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจเรน บรันสัน ยี่สิบเจ็ด แต้ม สาม rebound สาม แอสซิสต์ นิกส์ชนะเนตส์ สิบสอง เกมรวด ครั้งสุดท้ายที่แพ้เนตส์คือเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม เดนเวอร์นักเก็ตส์บุกไปเอาชนะเมมฟิสคริสลีย์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบห้า นิโคลาโยคิชกด triple double ไป สิบเจ็ด แต้ม สิบ rebound สิบหก แอสซิสต์ขโมยอีก สอง เป็น triple double ครั้งที่ สิบ ของตัวเองในฤดูกาลนี้ นำลีกทั้ง triple double rebound แล้วก็แอสซิสต์ พอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์สได้เจเรมี่แกรนท์ทำไป สามสิบห้า แต้มมากที่สุดของตัวเองในฤดูกาลนี้ ทำให้บุกไปจัดการมิลวอกกี้บัคที่ยังไม่มียานิสคาบ้าน หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสาม บัคส์แพ้ ห้า เกมติดพอร์ตแลนด์เกมนี้ครองเกมเบ็ดเสร็จมากๆ บางช่วงนำห่างถึง สามสิบสาม แต้ม บัคส์ที่ไม่มียานิสคือไม่ไหวจริงๆค่ะ นิวออร์ลีนเพลิแกนส์ในที่สุดก็คว้าชัยชนะเกมที่ สาม ของทีมในฤดูกาลนี้ไปได้เอาชนะชิคาโกบูลส์ไป หนึ่งร้อยสี่สิบสามต่อหนึ่งร้อยสามสิบ ไซออนวิลเลียมสันทำไป ยี่สิบเก้า แต้มเทียบเท่ากับแต้มมากที่สุดของเขาในฤดูกาลนี้นำชัยชนะเกมแรกให้กับโค้ชเจมส์บริโกสำเร็จ แซคราเมนโตคิงส์ก็ไม่ยอมน้อยหน้านิวออร์ลีนเพลิแกนส์เกมนี้ตามทีวูฟแต่ก็มาไล่บี้ในช่วงท้ายยื้อเอาชนะไปได้ในช่วงต่อเวลาสำเร็จ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบสอง เดมาเดโรซานทำไป เก้า แต้มในช่วงต่อเวลาจาก สามสิบสาม แต้มของตัวเอง ยิงลูกโทษ สิบห้า ลูกไม่พลาดเลย คีแกนเมอร์รี่ ยี่สิบหก แต้ม สิบห้า rebound ยิง สาม คะแนนไป สาม ลูก เป็นเกมระดับ ยี่สิบ แต้ม สิบ rebound ครั้งแรกในรอบร่วมปี ทีวูฟพลาดเองในช่วงท้ายอีกครั้งค่ะหลังจากที่นำมาดีๆ สอง เกมติดแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเพิ่งเข้าสัปดาห์ที่ หก ของฤดูกาลเองนะคะ ตูรู้สึกว่ามันเข้มข้นมากๆเลยค่ะ
มัน
เพื่อนๆรู้สึกอย่างไรบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่เด็ดของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ